กราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อวงนะคะพี่น้อง พ่อวงผีมาเถียงกันพี่น้องงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด โค้งสุดท้าย ผีมาเถียงกันพี่น้องผีมาเถียงกันบอกเลขพ่อวงพี่น้อง จะเป็นตัวใดนั่นเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อวง เอาโค้งสุดท้าย
ครับ
<coughs> งวดวังหันเจ้าให้อีหยังก็บ่แม่นงวดวังหันดอก
อืม
ต่อต่องวดแหม
อย่างนั้นแหละ
มันเป็นตัวเก่าบ่ยังอยู่ตัวเก่าตัวเดิมบ่
บ่ บ่เปลี่ยนน้อยหนึ่ง
ติ เปลี่ยนน้อยหนึ่งติ
อืม
อืมฝันดีบ่
ฝันดีก็ยังว่าห้วยบัดนี้คิวอีกต่างหากน้องชายก็สิมา
อืมน่ะเจ้าบ่ให้หลายตัวดินี่
แม่นให้เท่านี้ครับเป็นอันนั้นเจ็ดเจ็ดอันไอ้หยังมันเลยออกสองเจ็ดอันนั้นน่ะเลขนั้นมันก็ออกกันอืมอันนั้นออกเลขเล่า
อืม เก้าเจ็ดศูนย์เจ้านิน
อืม
กับแปดศูนย์เนาะ
แม่น
เจ้าเขียนไว้เจ้าลุกขึ้นมาเขียนไว้เห็นบ่
แม่น อืม
เพิ่นบอกเจ้า
อืมก็เลยว่าบัดนี้มัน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 เลยแปลกอะนะความฝันตัวนี้เลยมันเลยแปลกก็เลยว่าอยากโอ้สิได้บอกกันมีเอ็ดอยู่ดอกหามันพลาดไปจังซั่นหามันอย่างนี้เด้อบัดนี้แม่นอีหลีน้องชายนี่ก็นั่นมาบัดนี้ฝันว่าผู้เฒ่า
พอพอพอหน้าเจ้าน่ะ อืม อืม ค่ะ ฝันว่าน้องชายสิมาซั่นบ่
บ่ครับที่แรกนี่ฝันว่าอั่นผู้เฒ่านี่เขามาเฮียน
ค่ะ
เออเล่นมาเถียงกัน ผู้เฒ่าคู่เนี่ยเอาเป็นหยังก็เถียงกันดีแท้
อืม
เอ้าแม่นแล้วเจ้าบ่เสียข่อยเพิ่นว่าหึนี่มันสางพ่อสางแม่กูเนาะข่อยก็คิดไป
ค่ะ
เออข่อยคิดไปเนาะบัดนี้
อันนี้คือเพิ่นตายแล้วเจ้าเลยเอิ้นสางเอิ้นสาง
เออตายไปแล้วเออก็ เออเอิ้นสางก็เลยเอิ้นสางครับบ่แม่นบ่แม่นว่าผีเด้เอิ้นสาง
อืม ค่ะ เอิ้นสางอื
สางพ่อสางแม่บ่ก็เลยว่าจั่งซี้
ม
บัดนี้ว่าเอ้าคือเถียงกันแท้นี่ทึ่งห้วยอยากนอนนี่เด้อนี่ว่าข่อยไปใส่เบ็ดมานี่มึงได้หยังบ่เนาะวะเนี่ยได้กบตัวเดียวมึงไปเฮ็ดหยังปะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยว สิมานี่เถียงกันไปเถียงกันมาเอ้าได้กระปุ่นตัวพะเนาะว่า
อืม
มานี่เจ้าก็บอกมันตัวพะเนาะกันยามนั้นอู้นั่นโอ้เรื่องสางพ่อสางแม่บ่ได้
อืมขนคิงลุกบ่
ลูกเบือดเป็นสั้นทิ้งลูกหลุดเออแม่นสั้นสู่ลูกขึ้นเลย
อ๋อ ผู้เจ้ามันมีเส้นทางนี้เนาะ
เออบัดนี้มีเศษเออมีเห็นนั่นล่ะคือเพิ่นบ่ไปใส่
เขาเอิ้นว่ามีเส้นเพิ่นมาอยู่นำเจ้าอยู่ตลอดเวลาพ่อแม่เจ้าบ่หนีไปไส
แม่น อืม บัดนี้ กันก็เลยเถียงกันเด้เถียงไว้เรื่องว่าว่าโอ้ยเจ้าบ่เบิ่งพุ่นน่ะเจ้าสิมาว่าแต่สี่ห้าหยังพุ่นน่ะว่า
อืม
ก็จะว่ามันออกสี่หก
อืม
มันมันบ่แม่นพุ่นน่ะว่าผู้ผู้พอใช้เถียงไปอีกเด้
ค่ะ
มันสิออกสี่เจ็ดบ่ออกสี่หกก็ออกสี่เจ็ดพุ่นน่ะว่าเออบัดนี้
อืม
ข่อยศูนย์พุ่นน่ะว่าเราว่าเด้
อืมค่ะ
แม่นบัดนี้คือแปลกแท้ผู้เฒ่าคู่นี้จังได๋ที่แท้แล้วก็เลยได้มาว่าเอาน้องชาย น้องชายนี่เอาเมียมาสองคน
อืม
เลยผู้หนึ่งนี่แล่นมาหาผู้อ้ายลุงเพิ่นว่าผู้แม่นี่เลยจกเงินแบ่งพันนี่
ค่ะ อืม
ใส่มือให้ลูกไผ่เอาไปซื้อแนวมากินละเพิ่นว่าคันมันแน่นอนเป็นจังซี่ละเพิ่นว่าเว้าดีนี่คล้ายๆคือยังความเป็นจริงไปนี่ว่าเอ้าว่าน้องก็สิมาอีหลีแหม
อืมอือๆ อืม อืม
มันสิขึ้นรถมานี่แหม
ค่ะ
เออก็เลยว่าเอ้าโอ้บัดนี้มันก็แปลกประหลาดแท้เลยเนาะเออก็เลยสอนในน้องฟังสอนในหนูฟังว่าโอ้มันแม่นสิเรียกสิออกคือมันมันแม่นความจริงซั่นดอกอัน
แม่มาบอกไว้ท่าแล้ว น้องสิมา น้องชายที่
น้องชายล่ะ
ที่ชื่อว่าอิหยัง
ลัง
ชื่อว่าหรั่งสิมา
แม่นสิมา
เพิ่นไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้
กรุงเทพ
โอ้
ขึ้นมา
อืม แต่ว่าฝัน อืม มาก่อนแล้ว
ฝันนี่ ฝันนี่มาก่อนแล้ว
อื
<laughs> นี่มันคือคิวแล้วก็เลยว่าจังซี่ก็กับผู้เฒ่าเพิ่นมาเถียงกันนี่ฟังนี่แหละก็แสดงว่าสางพ่อสางแม่
ม อืม อืม
เพิ่นอยู่ในเฮียนนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมมันในเฮียนมันก็สิว่าเออมันมันสิมาจังซั่นจังซี่แหละก็นั่นแหละก็เถียงกัน
อืม สิมาบอกลูกไว้ท่า
อืมก็เลยว่าแต่ว่าเรื่องข่อยกันความที่ว่าเลขนั่นข่อยก็สิเอาตามเพิ่นความเพิ่นเถียงกันไว้
อืม จ้ะ
อืมแต่ว่าคันเว้าเรื่องว่ากบตัวเดียวมันก็ผู้เฒ่าอยู่เนาะก็มันก็หาข่อยก็เลขตัวเดียวนี่ข่อยก็ว่าสิจังซี่เพิ่นได้ศูนย์
อืม กบตัวเดียวได้ตัว เอ่อ กบตัวเดียว
ได้กบตัวเดียวนี่
เจ้ากรรมติ จั่งว่า
กำมาก็ได้ตัวเดียวนี่แหละพออืมก็เลยว่าเพิ่นก็นั่นเนาะก็ต้มป่นให้มันกินตัวเพิ่นว่าจังซี่เนาะเพิ่นก็เศร้าแหม
อืม อืม
อืมก็เลยว่านั่นล่ะได้สอนให้ฮอดน้องชายฟังดิ
แต่ว่า อืม
น้องชายน้องสาวฟังเลยว่าเอ้ามันคือแปลกประหลาดแต่บัดนี้น้องก็สิมาอีหลีสิขึ้นรถดูแรงกันเนาะ
ค่ะ อื ม น้องก็สิมาอีหลี
โอ้ซั่น
ทั้ง ๆ ที่บ่รู้เลยว่าน้องสิมาติหนิ
ครับแม่นครับ
เออ
ฝันนั่นได้ได้ได้บอกยายแล้วว่าเออกับน้องสาวแล้วแต่ว่านี่นี่บัดนี้เพิ่นว่าเถียงกันนี่แหละก็เลยว่าเอ้าเลขมันสิโอ้ยมันคือสิเป็นหลายตัวแท้ข้อยเลยคิดจังซี่สิเว้าให้
อืม
เจ๊แอดฟังบ่น้อข้อยก็บ่อยากแก้
ก็เว้าคือเก่าล่ะเนาะหลายโตก็ให้เพิ่นเรียกเอา
ก็เลยเว้า เว้าให้ฟังคือจังซี่มันเลยเป็นเลขกัน
อืม
จังซี่นะมันเป็นเลขหลายตัวข้อยก็เลยว่า
เลขหลายโตก็เพิ่นเรียกเอา
อืมก็เลยว่าให้เพิ่นเปรียบเทียบเอา
อืม
อืมแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นเถียงกันอีหลีแล้วก็เออเพิ่นก็เลยว่าที่แรกเพิ่นว่าโอ้ยผู้หนึงว่าสี่ห้าผู้หนึงว่าสี่หกผู้หนึงไปสี่เจ็ดอีกห้วย
เพิ่น อืม เลขเรียงกันมาเลยตั่วหนิ
เลยเลี้ยงกันเลยนั่นล่ะก็เลยว่าเอ้ามันคือนั่นแต่ดอกนี่ล่ะก็เลยว่าแปลกแปลกประหลาด
อืม
อืมก็เลยว่าบัดนี้แต่ว่าเราเลี้ยงข่อยเพิ่นศูนย์นี่ข่อยกำกบขึ้นมานี่เขาผู้พ่อนี่บอกว่าผู้เฒ่าผู้ชายนี่บอกว่าให้เอากบไปต้มป่นให้มันตัวนะว่า
อืม
นั่นบัดนี้เศร้าเว้ากันไหมเศร้าเถียงกันไหม
ค่ะ ติ
ไปมิตรีลีกันแล้วว่าห่วย
อืม
ข่อยก็ลุกมาแห้งหา
ได้กบแล้ว
พญาข่อยอีกแล้วกบเป็นข่อยเพิ่นตะเกาเพิ่นก็นั่งของเขาห่อหม้ออยู่เนาะบัดนี้ห่วยไปทางไหนเนาะออกไปมีแต่แม่ใหญ่นี่เด้อพี่ตื่นออกมามีตัวบักใหญ่บ่ตัว
อืม <chuckles>
<laughs> นั่นเลยเป็นแปลกประหลาด ก็เลยนี่ล่ะ
นี่คือเพิ่นบอกโตแล้ว
ก็เลยว่านี่นี่นี่เพิ่นบอกตัวเลยเด้นี่
อืม
เพิ่นเถียงกันผู้เฒ่า
จ้ะ
คู่นั่นล่ะเพิ่นเถียงกัน
อืม มันก็มีแค่สามหางหนึ่ง
คือก็ สามหางนั่นล่ะเรียกเรียกไล่กันนั่นบ่บ่
อืม
คันว่าโอ้ยคันที่บอกว่าเจ้าตัดข่อยก็ตัด ซ้ำนี่แหล้วนี่
มันก็ตัดได้ส่ำนี้ล่ะ
ตัดทิ่มอืม
มันบ่แม่นเลขสามโต เพิ่นบอกเป็นโตเลย
อืมคันเรียก เออเพิ่นบอกเป็นตัวไหม
อืม
เออสิไปว่าโอ้ย
คันอย่างหนึ่งก็สิตีเอากบเจ้านั่นล่ะ
กบกบกบก็
เจ้าสิตีจั่งใดนั่นล่ะ
กบก็เก่าแล้วเนาะ
เก้า
เออเมื่อข่อยก็หา
อืม ตีเอาเก้าห้า
อืม
กบตัวหนึ่งบ่เอาติ
ข่อยก็ ข่อยก็
ตัวหนึ่งบ่เอาติ
ตัว กบตัวหนึ่งไหมกบตัวเดียวไหม
นั่นล่ะ
โคโม่ไหม
หนึ่งนั่นล่ะเจ้าบ่เอาติ
กบเป็นหนึ่งดิ
เอามันมีตัวหนึ่งแหม
ตัวเดียว
เออ
มันบ่เป็นหา
ก็เอาหนึ่งเก้าห้าซะแล้ว
โอ้
แม่นบ่เจ้าว่า
ห่วยสิว่าสิแม่นได้ดิ
หือ
คือคือคือ
ข้อยว่าหนึ่งเก้าห้าเด้
เฮ้ยโอ้ยว่าเก้าหนึ่งเก้าตัวหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งมันมันก็อยู่ในหนึ่งเก้าห้าคือเก่า
มันสิเป็นความเล่าเลย
เออ
เนาะ เอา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 เอ้ยนั่นล่ะเพิ่นศูนย์มีซ้ำนั่นล่ะ
แม่น เออ อันนี้คือเพิ่นบอกตัวอันนี้เราตีเอากบแหม
แม่นเพิ่นบอกโตอันนี้ตีเอาคือกัน กบตัวเดียว กำขึ้นมาแล้วไปต้มป่นให้มันกินตัวแล้วเพิ่นก็เซาเถียงกันแหม
อืม กรรมก็คือเอาหนึ่งเก้าห้าหรือว่าจะเอาเก้าหนึ่งกับเก้าห้าหรือจั่งใด เจ้าว่า ให้ผู้ตีให้ผู้ฝันนั่นล่ะมั่นใจ
ไป ตีก็ อย่างนั้นพลาดเตือนนะ
เออ
ก็กำเนาะก็ว่ากำนี่มันก็ถือว่าเป็นศูนย์
เป็นศูนย์
เออกำนะ
อืม
หา หาเก้าศูนย์จังซี่เลย
ติ
ห้าเก้าหนึ่ง
อืม
กำเนาะ กำนี่แต่เก้าเป็นศูนย์นี่เนาะสนุ เห็นบ่ เออผม
ห้าเก้าหนึ่ง กับห้าเก้าศูนย์แม่นบ่
แม่เอาเท่าไหร่ยาย
อืม
เนี่ย
ก็ตีส่ำนี้ให้เพิ่นไปตัดลิ้นเอา ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์
แต่ว่า เว้าเรื่องในใจเลขนี่
อืม
ที่บอกผ่านไปแล้วแต่ว่าประมาณตัวบุญอะไรก็แต่ว่าอันนี้เพิ่นมาเถียงกันอยู่เลยว่าบัดนี้มันแม่นความจริงนะ
อืม
อืมน้องเลยมาให้อีหลีจังซี่นะ เลยว่ามัน มันหามันแปลกประหลาดมากสินะ แต่ว่าตัวมันตัวที่แรกมันก็มันใจเลย
เจ้ามั่นใจตัวใดทีนี้บัดนี้
หืม
มั่นใจ สิเน้นตัวใดบัดนี้ มักตัวใดเน้นตัวใด
เอา เอาไอ้นี่
เน้นสี่หก
งานสี่หกเพราะว่ารถมันเด้ รถคันขาวน่ะ จำได้
คันขาวน้องชายเจ้าบ่
แม่นครับต้องใช่ละ เป็นหนึ่งสี่หก
อืม เน้นเน้นสี่หก
เลขเลขเลขป้ายรถมันหนึ่งสี่หก
อืม ฝันเกี่ยวกับน้องชายเลยคิดว่าจะเป็นเลขมัน
แม่นว่า แม่นว่ามันสิมาเพราะว่าเพิ่นเลยเถียงเถียงกันนี่นะแล้วก็เลย
จาก พุ่นแล้วก็ เออมันเลยมาตัวนี้ เป็นตัวเดียว
แม่นก็เลยมันมั่นใจตัวกลาง
โอ้
อืม
เน้นๆตัวสี่หก
แม่นแต่ว่าเลขมันนั่นสำรองไว้นะคือสำรองไว้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าความว่าฝันว่าเพิ่นนี่ศูนย์เพิ่นก็กำกบได้กบมันได้กบตัวเดียวเพิ่นก็เลยเศร้าเถียงกันเนี่ยก็เลย
อื
เอา
ม
เอาไว้นะข้อยว่า อามันแม่นความพ่อใหญ่ว่ากบตัวหนึ่งคือกบมันข่อยมันเนาะกบเดียวกับกบนี่กำมันต้องเป็นศูนย์ซั่นนี่
อืม นั่นล่ะให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
อืมกบตัวหนึ่งนั่นว่า <laughs> กบผู้เฒ่า
อืม
ข้อยก็เลยว่าห้าเก้าศูนย์ อืมนี่คือนี่ให้เพิ่นนั่น
ค่ะ
ตัวใดก็ได้ดอกตัวละสิบบาทห้าบาท
อืม ค่ะ
อืมหามันไปออกทางล่างให้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขล่างข้อยบอกเจ้าไปแปดศูนย์นี่เนาะ
แม่นแปดศูนย์
นี่มันก็สูสีกัน
เออ มัน
นี่แหละว่ามันพลาดแต้มหนึ่งขึ้นแต้มลงแต้มนั่นก็เลยว่า
ขึ้นแต้ม เออลงแต้ม เข้าเป้ากับเลขตัวที่เจ้าให้ไว้
แม่น <laughs> ขึ้นแต้มลงแต้มนะ
เออ
มันสิเป็นจังซั่นเลขข่อยข่อยก็เลยว่าดิ
เออ ก็เลยรัดไว้แล้ว
มันแปลกประหลาดเลขตัวนี้ก็เลยว่าเอา
ก็เลยตี
ก็เลยว่ามันมันสิถูก
ตี เออ
ความ เรียนอีหลีเหรอเนี่ย
เออ
เนี่ยถ้าเบิ่งเพราะมันสิขึ้นแต้มลงแต้มเพราะว่าข่อยให้เจ้าไป
จ้ะ ค่ะ
ก่อนนั้น
แปดศูนย์ อืม เอาก็ขอขอบคุณเนาะ
ครับผม
ย่านโทรศัพท์ตัดออกอีก
ครับผมครับผม
ขอบคุณพ่อวงที่ให้แนวทาง
ครับผม
ตัวนินก็ได้แล้วก็คือสี่หก
ครับ
มันไปตรงกับเลขรถของน้องชายผู้เพิ่นสิมาเด้อพี่น้อง พ่อก็เลยเน้นสี่หกนะคะ
อืมแต่ว่าอันนี้มันก็คล้ายๆเลขตัวเก่าอันมันมันเป็นหาเก้าเก้าศูนย์เห็นบ่ที่ผมบอกอันร่องไว้
ส่วน อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาลองไว้ค่ะ
แม่นบ่ครับ เออ
กะ เพิ่นมักตัวใดกะเพิ่นจัด
เออ
เพราะว่าเพิ่นเถียงกันกะมีสามตัวกะคือสี่ห้า
เออ มีสาม
สี่หก
สี่หกสี่เจ็ดเพิ่นว่า
สี่เจ็ดเนาะ
เถียงกันจนสุดท้ายแล้วจังได๋มา
อืม
มันได้กบมาตัวใด
จังมาได้กบ
ได้งอมาตัวหนึ่งเออ
ค่ะ
กำขึ้นมาให้เพิ่นจังซี่นะ
ค่ะอ่ะค่ะ
เลยว่าเอ้า
ก็ขอขอบคุณพ่อนะคะ
ก็เลย
ขอสรุปนะคะ
ครับ ก็เลยว่าเอ้าแปลกประหลาดซั่นดอกครับ
เลขพ่อนะคะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ของพ่อวงกะสรุปของพ่อวงนะคะ พี่น้อง โค้งสุดท้ายพ่อวง นี่ค่ะ เน้นๆเลยสี่หกเด้อค่ะ พี่น้อง ผีเพิ่นมาเถียงกัน สามหาง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะคะ สางพอสางแม่เพิ่นมาเถียงกันพี่น้อง ส่วนหาเก้าหนึ่ง หาเก้าศูนย์ พอตีเอาเพราะว่าเพิ่นบอกให้จับกบไปตุ่มปนโตหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ พี่น้อง นี่ ก็ขอฝากเป็นแค่แนวทางนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับพ่อวงและช่องของสงกรานต์เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ